สวยบอส
เกียติดแง่
เก็บหมด
มันมีอยู่หลังเขาสองตัววอลล็อก
มันบอสมันติดแง่งเหี้ยแล้วมันวะ
มันจะล้านบอสอย่างเดียวแล้วพวก
รับหน่อย defender รับหน้าหน่อย
ใครดึงบอสมาวะ มา
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยขวาขวาเล่นเหมือนเดิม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  โถมไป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  ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยโอบหน่อยโอบมันโอบมันโอบมันสวยสวยสวย ตรงนั้นอ่ะตันเลยตันตันตันตรงหลังอ่ะเห็นป่ะจิมเบ้จิมเบ้สวยสวยสวย สวยสวยสวยค่อยโอบไปค่อยโอบไปค่อยโอบไป damage มา damage มาอีแดงอ่ะตรงดงอ่ะตรงดงอ่ะกูกูดอ่ะ ตรงดงเอาให้หมดตรงดงเอาให้หมด
ซาบูส้มซาบูส้ม
กลับมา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 หลังกลับมาหลังกลับมาเคลียร์หลังกลับมาเคลียร์หลังกลับมาเคลียร์หลังนี่เห็นซีไหม เห็นซีไหมกลับมาเคลียร์หลังหน่อย
หมูปล่อยแม่งเดินไปเลยทำเหี้ย
เอาซีให้ตายซีให้ตาย
ใจระวังหมูนะอย่าตีหมูนะมันหมูอยู่
เออตายตายตายสวยสวยสวย เอาหมูเอาหมูเอาหมู
อีแดงอีแดงจุดเออีแดงจุดเออีแดงจุดเอ
เอาหมูให้ตายก่อนหมูให้ตายก่อน
ไม่ได้เพื่อนมันสะท้อน
โอ้กูตาย
แกงส้มมาแกงส้ม
ไม่ได้ไม่ได้มันสะท้อนเพื่อน
1 2 3พิจารณาคดีแรกๆเพื่อ12,000 3มึงหื่นหรอหากูได้เอานิสัยมึงจำไว้ว่ามันมีสองหากอ่านแล้วมึงหลอนหลาถึงได้ชอบด่าคนอื่นไอ้ขี้เกียจมันสมองหมาคนอื่นขอถามหน่อยว่ามีใครแอบแดกยาเพียวๆเข้าไปสองฝาเพลงที่มึงทำกูอยากเปิดเอาไว้ฟังเพียงแค่ครึ่งจอคนไม่เคยเหลือกูละอึ้งได้กูจะบึ้งพอเห็นนะคกอยากจะขึ้นวอแต่จนปากเปียกปากแฉะถ้ามึงเสียวอยากเหยียดอยากแควอยากเอียวอยากแอบประจำมันเปรียวแต่ไปเต็มเหนียวอย่างเขียวอย่างใส่กูบอกอินลงมาแต่ยาแล้วมึงเสียงขาดแหว่งถึงมึงขุดไปให้ตายแต่ข้างในมันคือเพชรมันก็ทำให้เสียมหักแตกถึงตอนจบบทประพันธ์มันเป็นเพชรไปถึงมึงไอ้แม่เย็ดแล้วมึงเขียนอย่างแกว่งโนแค่แบบพ่อผมพ่นมาเป็นเฟกน้ำลายมึงมาเป็นเม็ดเพราะมันเสียงอย่างแสบหัวควยสันดานพ่อมึงมันเมคแต่ไม่ลูกมึงไม่เก็ตแต่มึงคงเถียงขาดแหละกูอยู่ใน All Star EP ไม่เข้าใจเลย what did you say UK หรือ Washington DC มันก็โดนกูล็อกพิกยกเกมกูมาทำร้ายมึงด้วยเพลงเปิดคลิปโซโฟเกทับมึงแค่คลิปโปโปเตมัสที่ในพานมาทำร้ายมึงอะเกณฑ์กูฟลิปกันมานานจะปีช่วยให้ศาลตัดสินพิจารณาคดีว่าไรอ่ะถึงไม่ผ่านมันก็อัศนีแต่ขี่ม้ามาตีแล้วก็อัศวินว่าไรอ่ะให้กูรอมาหลักจะปีสร้างฉากดีๆเปิดเพลงไม่อยากให้มีเลยอ่ะอยากให้กูสวัสดีๆเดี๋ยวกูดับตีให้ตัว กูไม่คนลุกไปดูไม่ได้ไอ้สัตว์เลยแม้แต่ไลน์อัพมึงแค่คราบในตาปลาแค่คนบ้าโดนล่าในโรงพยาบาลโทรมาว่ามึงโคม่าในกระบาลเหตุเกิดจากยาที่เสพโทษทีไอ้เป็ดไม่ใช่เรื่องเด็กๆไม่ใช่เขตอภัยทานพูดได้พอสังเขปให้มึงลองสังเกตถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะแล้วแม่งใครจะตายเพลงกูที่มึงอัดมาเป็นเว็บกูมากดแล้วก็ save แล้วบันทึกลงในไฟล์
กันในไฟคิดจะกูพวกกูลึกกันจะตายให้พวกมึงเนี่ยก็จะซื้อก็จะหายแล้วก็ที่มึงจะฝึกก็ต้องเพื่อแต่กระจายให้มึงได้กลัวเกรงกูเข้ามาแรปแต่มึงกลัวเองเพราะว่าตัวกูไม่เคยเกรงกลัวมันเลยมาบอกว่ากูตัวเต็งอะดวลเพลงฮัลโหลแต่ความคิดยังโหลเดี๋ยวมึงโดนคิกฮัลโหลบอกให้มึงคิดกันสักนิดอะหีมันฟิตแต่หัวมึงบอโดนกูยิงทิ้งเต็มถนนอะนั่นในทีเนี้ยใครจะสอนอะกูไม่มีเวลาเจรจาใครจะกล้าใครจะหองอะเวลาที่กูเลือดคลั่งมีชิตุกูไม่เลือกตั้งคนทั้งประเทศมึงเชื่อบ้างถือไอ้ชิตุที่เป็นเพื่อนบ้านให้มือไอ้สัตว์เข้าใจไว้มึงจุมมานานแล้วเข้าใจไหมมึงเป็นตัวเฮียที่เป็นไวไรไอ้สัตว์เข้าใจไหมกูเข้ามาแบะให้พวกมึงแน่ๆว่าทุกสิ่งที่กูใส่ให้มึงดูให้มึงหักไปอย่าพูดว่าพวกมึงนั้นมันแบะให้พวกมึงแล้วหาแดว่าพวกมึงนั้นขจัดใครที่ระดับแรกแค่มึงคิดมึงก็แพ้กูเลยบอกให้พวกมึงนั้นต้องปัดไปไม่มีหลอกหลับใจลุยลุยกูจัดไป
และมาขลาดไทยจะแทงให้ทะลุไปถึงตับไตขอโทษที่อยู่ไม่ได้เพราะกูสะใจเล็งไปที่หัวก่อนจะสับไกลแรปไม่ได้เรื่องพวกกูหักไมค์ก่อนที่หมามึงในปากจะไปกัดใครเลือกตั้งในเดือนพฤษภาพวกกูเชื่อลงในบาร์สูบกัญชาแล้วก็หลับไปเพราะฉะนั้นกูให้มึงมองดีๆน้องกูเดินมาก็เพื่อฉลอง EP ถ้าเกิดมึงอยากมีระดับให้มึงเลือกปฏิบัตินะไอ้สัตว์มันมีแต่ของดีๆมึงอย่าเพิ่งบ้ากันดิหนูเพื่อมึงหลอนจับมาตรงสนามให้กูสอนฟรีๆกูอยู่ที่540พวกกูเมาสับมันเกินขนาดไป42ดีกรีเรื่องจริงไม่ได้เองแสดงในที่รำกูมันแพงที่มันแรงกูมีของแต่งเหตุผลที่ตากูมันแดงไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แฟนไม่สนิทอย่ามาขอแบ่งถ้าอยากให้ยัดมันด้วยแตงจะกูเสียบจะกูแทงไม่ได้ทำให้สมองแหว่งถ้าอยากจะอยู่ในโรงแรมหรือว่าเป็นโอลิแฟนที่ให้เลือกมีแค่2แห่งซิ่งเข้าเมืองพวกกูวิ่งวิภามึงไม่ต้องเช็คหรอกถึงถิ่นที่มาพวกกูต้องการมีชีวิตที่ดีนั่งสูบแต่ควันแล้วก็ยิ้มที่ตาข้องใจอะไรก็มาครับถ้าอยากจะลองอยากจะชิมวิชาคุยเหอะพลังประชารัฐที่กูเลือกเป็นนายกมีแต่ทีมพิธาคุย
Yeah ทีเด็ด <coughs> Real name กูชัยรัตน์ไง แรปคอนเทส ไอโยทราบว่าไงไอสัตว์สวัสดีเห็นคอมึงเกือบหักเพราะเสือกหลับขนาดพิมพ์ทำได้แค่มองบัลลังก์กษัตริย์แต่มึงไม่อาจจะจับจริงเป็นเพราะกูเจเรื่องคลังคำศัพท์เอารามอัดมากาดยิงอะและมึงยังไม่ตึงมึงก็อย่าดื้อดึงดันน่ะ เทียบกูมึงได้สักครึ่งหนึ่งยังทุกข่าวมึงรู้เปล่าเขารอกระทืบมึงกันนะปากบอกไม่เหลือแม้ที่พึ่งแต่เสือกทะลึ่งตึงตังไอแหกตาแล้วลุกมาดูว่าระดับเรามาต่างกันทุกอนูเอายังไงมึงเมาอะไรมึงถึงเอาตะไบมาทุบตะปูรู้จะโดนเลยทุบและทวงมันก็ไล่มึงให้กลับไปมุดกระโปรงกูโฟเกินมนุษย์จะโฟเขาได้เรียกกูว่าโฟมาลึกตะยูเดี๋ยวกูระเบิดพลังแป๊บเห็นมึงตะเลิดจะทำแอคมึงเสือกไปตัดหน้าม้าเต๋อนี่ก็พีเสดิร์ดกำลังแรปอะอยากเป็นคนสำคัญแต่มึงก็ยังดูไม่ใกล้ตาพอดีว่ากูไม่ใช่ยาแต่กูทำให้มันเกิดอาการแพ้เห็นมึงติดในวังวนมีอารมณ์จะวาดฝันมึงกังวลว่าพญายมต้องการอมกระชากฉันน่ะคงจะนั่งขำถ้าด่าป้าใครบางคนกูผ่าซากไปกลางดงด้วยความคมตามด้ามขวานเพราะว่าลามมันป่าเถื่อนเลยไม่ต้องการจะปาดเหงื่อความแรงตอนสาดลามมันเป็นไปตามขนาดเหยื่อทอนแผลคนบาปกรรมตอนแถนี่อย่างมันแม่งตอแหลจนปากพังกูจับมันมาผ่าเปลือกพอดีกูมาแบบขาปั่นแล้วมึงจะสั่นไม่นักหนา ขากลับกูฝากหมอไปรักษาหัวใจมึงหมาจัดแล้วใครจะอยากไปทักหาเพราะกองหน้ามึงสาหัสมึงเลยต้องกลับไปรับหลังไงอาการมึงหมองมนเพราะมึงไม่มีสมองแกนพวกมึงฟังแล้วบอกของโดนเพราะใต้ดินมันของแลเว้ยถึงใส่ของแพงก็ไม่ทำให้ท้องมันผอมลงเห็นแม่งทะเลาะกันสองคนแต่ได้ยินยันสองแควเลยไอสัตว์กูเลงปืนกลางกระหม่อมเห็นมึงเดินย่องๆใกล้แก่ป่านึกว่าเดนยืนบางกระสอบเข้าไปชงกระท่อมไม่ได้หลับสรุปเป็นมึงมาตลอดแล้วมึงคงไม่รอดกูไม่ได้ปั่นฟังเพลงมึงมันกระจอกโฟก็ลอกฟังไม่ได้สับแล้วมึงอยากจะเล่นพยางแต่กูเห็นแล้วสมเพชและเวทนาถ้าเกิดไม่มีปัญญาจะเล่นมึงก็พากันไปเต้นแถวเทศบาลเพ่งกระบาลฟังเพลงมึงแล้วกูจะบ้าเสียงแม่งเหมือนงูพม่ามึงแล้วได้คุณภาพเก้ๆกังๆอ่ะไม่จำเป็นต้องทนเหนื่อยถ้าคนห่วยมัน toxic ไปโรงเรียนมึงคงเปื่อยทำทรงป่วยกระเพาะฉีกอ่ะกูชนไปหลายแชมป์เคยไล่คนไปขายแฟบเรื่องความคมในสายแรปเขาเรียกกูหน่วยเฉพาะกิจมึงดักเงียบอยู่ในน้ำกูจับเอี้ยงอยู่ปลายฟ้าเป็นพัสกิลมึงต่ำเตี้ยไม่อาจเทียบกูในกราฟอะแรปกูไทยชัดดึงใบพัดมาจับเคลี้ยงถ้ามึงไม่โดนกูกวาดเรียบจนปากเงียบให้ดับเดี้ยงก็อย่าเรียกกูชัยรัตน์เลยไอ้สัตว์นะ Yeah ทีเด็ด <coughs> Real name กูชัยรัตน์ไง Rap contest ไอโยทราบว่าไงไอสัตว์สวัสดีเห็นคอมึงเกือบหักเพราะเสือกหลับขนาดพิมพ์ทำได้แค่มองบัลลังก์กษัตริย์แต่มึงไม่อาจจะจับจริงเป็นเพราะกูเจเรื่องคลังคำศัพท์เอารามอัดมากาดยิงอะและมึงยังไม่ตึงมึงก็อย่าดื้อดึงดันนะเทียบกูมึงได้สักครึ่งหนึ่งยังทุกข่าวมึงรู้เปล่าเขารอกระทืบมึงกันนะปากบอกไม่เหลือแม้ที่พึ่งแต่เสือกทะลึ่งตึงตังไอแหกตาแล้วลุกมาดูว่าระดับเรามาต่างกันทุกอนูเอายังไงมึงเมาอะไรมึงถึงเอาตะไบมาทุบตะปูรู้จะโดนเลยทุบและทวงมันก็ไล่มึงให้กลับไปมุดกระโปรงกูโฟเกินมนุษย์จะโฟเขาได้เรียกกูว่าโฟมาลึกตะยูเดี๋ยวกูระเบิดพลังแป๊บเห็นมึงตะเลิดจะทำแอ